ฮึบฮึบฮึบมาแล้วอะโหลอะโหล test สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน Home for You นะครับ วันนี้พวกเรามาที่ปลวกแดงนะครับ หมู่บ้าน พูดผิดซอยทรัพย์ธานีนะครับผม <laughs> เริ่มแรกก็หลุดอีกแล้วจ้า อันนี้จะเป็นซอยทรัพย์ธานีนะครับผม ครับผม นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบ้านสวยๆนะครับผม เป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมบ้านเดี่ยว เนื้อที่40 ตารางวานะครับ นี่ปะเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันนะครับผม อันนี้คุณเปิ้ลนะครับผม ครับผมนี่คุณเปิ้ลนะครับ จะบอกว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้คือสวยมากนะครับผม อันนี้สเปคหน้ากว้างคือ8 เมตรนะครับผม หน้ากว้าง8 เมตร ลึก18 เมตรนะครับผม ครับผมไป เดี๋ยวพาไปชมเลยสวยๆเลย นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของในตัวบ้านนะครับ มาชม สวยๆเลยครับผม นี่ ปึ๊บ
เป็น แผนหลังคาโรงจอดรถแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะครับ
แผนกล้องดูหลังคาโรงจอดรถค่ะ
ตามนี้เลยนะครับผม แถมนะครับผม นี่สเปคตามนี้เลย
ค่อยๆค่อยๆเบาๆปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ด้วย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน นี่ อันนี้ปูกระเบื้องลงจอดรถให้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ สวยๆเลยครับผม สเปคคือ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับผม1ที่จอดรถครับ
เดี๋ยวดูห้องโถงกว้างๆก่อน
นี่นะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะ สวยๆเลยครับผม ซอยทรัพย์ธานีนะครับผม อยู่ใกล้โรงพยาบาลปลวกแดงครับผม
โอเค
นี่ครับ อยู่ใจกลางเมืองปลวกแดงเลย ใกล้ๆเมืองปลวกแดงเลยครับผม สวยๆเลย สเปคคือ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ
เดี๋ยวไปชม
เดี๋ยวผมแพนให้ดูอีกทีเนาะ อันนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับผมฝ้าหลุม ไปเดี๋ยวเราไปชมห้องที่1เนาะเดี๋ยวคุณเปิ้ลนำไป นี่นะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวเดินทะลุมาห้องนี้ก่อนเลยนะครับผม3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องที่1นะครับ ห้องใหญ่โตมากนะครับผม หน้ากว้างสเปคบ้านคือ กว้าง8 เมตรนะครับผม ลึก18 เมตรนะครับผม สวยๆเลยครับผม อันนี้จะเป็นส่วนของห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1แล้วก็อันนี้จะเป็น
จะมีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวนะครับ
พาไปชมเลยค่ะห้องน้ำอันนี้สวย่ค่ะ
นี เป็นสุขภัณฑ์ของโมย่านะครับสวยๆเลย
ใช่ค่ะมองยาก
สวยๆเลยนี่นะครับ ของโมย่านะครับ
ตรงกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งตรงนี้จะเป็นล็อกนะคะ
นี่ครับ ใช่ครับ อย่างดีเลยอุปกรณ์ดีนี่เหมือนอาบน้ำตกเลยครับ ผมใหญ่ๆเลยครับนี่สุขภัณฑ์ที่สวยเลยนี่นะครับ นี่ครับปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเลยนะครับ
ไว้ดูตรงล็อบนิดนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะ ล็อบนี่ค่ะ
นี่นะครับ
ล็อบสวยๆเลยค่ะเนี่ย
สุดยอดเลยครับผมออกแบบได้สวยงามมากครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องที่1นะครับผมเดี๋ยวเราไปชม
เพราะว่าถ้า มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 มาต่อมาต่อมาต่อครับผม
โอเค
โอเคมาแล้วเมื่อกี้สัญญาณเน็ตหลุดครับผม
ค่ะ
ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยจ้ะมาเรามาต่อครับผม เมื่อกี้นี้เราไป ห้องนอนห้องที่1เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาห้องน้ำส่วนกลางห้องที่2นะครับผมอันนี้จะเป็นห้องน้ำ
มาตะลึงความสวยงามของห้องน้ำห้องนี้ค่ะ
นี่อันนี้ห้องน้ำห้องนี้คือสวยมากนะครับดูวัสดุอุปกรณ์อย่างดีมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ นี่
ดูนะครับโอ้โห ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเลยครับผมสวยๆเลยแล้วดูออกแบบกระเบื้องที
ใช่แต่ห้องน้ำห้องนี้สวยจริงๆนะ
ห้องน้ำสวยมากครับผมเนี่ยดูนะครับ
วัสดุ
วัสดุอุปกรณ์เป็นขอ
เกรด A อย่างดี
งโมย่านะครับผม วัสดุอุปกรณ์คือดีมากเลยของโมย่านะครับนี่ โมย่าครับผม นี่ฝักบัวใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ดูนะ อาบน้ำแบบสาแก่ใจเลยครับสองฝักบัวเลยครับผม สุขภัณฑ์ดีครับผม คุณภาพกระเบื้องดีมากครับผมอันนี้ก็จะเป็น
ถือนะลิงถือนะ
อ้าวโอ้โหมาแล้วโอ้สัญญาณหลุดรอบที่2ครับผม ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับไปดูต่อไปชมต่อนะครับผม
ไปชม ห้องนอน ห้องที่สอง
ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวตากล้องจะไปเร็วๆเลย
อันนี้จะเป็นห้องที่2นะครับผม
โอเค มา
นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ ห้องที่2นะครับ เดี๋ยวถอยหลังออกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปนะครับผมสเปคคือ3นอน3น้ำนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมห้องที่3ต่อนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องที่3นะครับ เดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูช้าๆนะครับ
ด้านในจะมีห้องน้ำนะคะอีกห้องหนึ่งไปชมกัน
นี่นะครับ
ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือห้องน้ำสามแบบสามสไตล์เลยอ่ะ
มีห้องน้ำ3แบบ3สไตล์เลยนะครับผมความพิเศษของบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ หลังนี้อ่ะ
นี่ดูห้องน้ำนี้ไม่เหมือนกับห้องสองห้องนี้เลยนะครับโอ้โหสุขภัณฑ์ดีมากเลยครับผม
ใช่ สามห้องไม่เหมือนกันเลย
เนี่ยครับสุดยอดไปเลยครับผม3นอน3น้ำครับสเปคสุดยอดไปเลย
ใช่แล้ว
สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อ
จบไปเลย
เอามาแล้วโอ้โห สัญญาณเน็ตมาโอ้โหขาดช่วงมากเลยครับผม
วันหยุด
นี่นะครับวันนี้วันหยุดนะครับ
สงกรานต์มากระปิดกระปอย
นี่นะครับผม
ไปชมห้องครัวหน่อย
เดี๋ยวเราไปชมห้องครัวต่อนะครับผม
ชมแล้วก็ออกมาเลยจ้ะ
นี่นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับผมนี่นะครับ สุขภัณฑ์คือทำอย่างดีเลยนะครับผมสุขภัณฑ์อย่างดีมากเลยนะครับเป็นไม้แท้นะครับนี่ นี่นะครับ สุดยอดไปเลยครับผม
เองวางปลั๊กไฟ
นี่นะครับ
วางปลั๊กไฟทีๆเลยจ้า
นี่ จะบอกว่าปลั๊กไฟนี่เขาเดินไว้ให้เยอะมากเลยนะครับผมดูปลั๊กไฟนะครับ
ความปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟคือเยอะมากเลยดูนะครับ
กี่จุดกี่จุด
ดูนะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้อีกครับ
รอบบ้านเลยนะครับปลั๊กไฟมีเยอะมากเลยครับผมนี่ครับโอ้โห
ตรงนี้ค่ะ ให้ทุก
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับนี่นะครับ
จุดร่อง ตรงนี้ก็เดิน
ตรงนี้ก็จะต่อเดินมีก๊อกน้ำไว้ให้นะครับแล้วก็ต่อ ไฟไว้ให้สำรองไว้ให้นะครับตรงนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวติดตั้งอันนี้จะมีส่วนของตัวบ้านจะแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม
ถังสำรองน้ำ
ถังสำรองน้ำนะครับผม
ปั๊มน้ำค่ะ
แล้วก็ปั๊มน้ำ
โอเค
ไป
ถังซักล้าง
เดี๋ยวเราไปชมต่อตรงนี้เดินท่อมาให้เรียบร้อยนะครับสามารถต่อพวกเครื่องซักผ้าพวกอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้หมดเลยครับสายฟงสายไฟขึ้นมาหมดเลยนะครับนี่นะครับ
เครื่องซักผ้าอยู่ฝั่งนู้น
นี่นะครับนี่มีสายฟงสายไฟต่อขึ้นมาพร้อมหมดเลย
เดี๋ยวเรา
ไป เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผม40ตารางวานะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับนี่นะครับมีก๊อกน้ำอยู่ด้านหน้าบ้านนี้ด้วยอีกนะครับผม
ใช่หน้าบ้านแล้วก็จะมีสวนหย่อมให้เขา
ตรงนี้จะมีส่วนของสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับสวยๆเลย สวนหย่อม มาเดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียด ของแถมนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวผมออกมานอกข้างนอกบ้านนิดนึงให้เห็นตัวบ้านรวมๆมวลรวมนะครับอ่ะคุณเปิ้ลมาใกล้ๆหน่อยครับ
จะบอกเลยว่า
สเปคมีอะไรบ้างนะครับของแถมนะครับ
หลังนี้ค่ะฟรีค่าโอน
ฟรีโอน 1ฟรีแอร์2
ฟรีแอร์ ฟรีมิเตอร์น้ำฟรีมิเตอร์ไฟค่ะ
ฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ3
ถังสำรองน้ำปั๊มน้ำค่ะ
ถังสำรองน้ำปั๊มน้ำ4
ฟรีประเมิน
ฟรีประเมิน5โอ้โหของแถมจุกๆไปเลยนะครับผม สุดยอดไปเลย
สนุกไหมนักชมบ้าน
อ้าวใครหัวเราะ <laughs> ถ้าลูกค้าคนไหนสะดวกดูบ้านนะครับผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 0972247896 นะครับติดต่อที่คุณเปิ้ลได้เลยหรือว่าเข้าไปชมบ้านอีกหลายๆแบบมากๆเลยนะครับมีเราลงไว้ในเพจของ Home for You มีเป็นพันๆแบบเลยนะครับผมเยอะแยะมากมายเลย
ใกล้ตรงไหน เลือกตรงนั้นเลย
เลือกใกล้ตรงไหนเลือกตรงนั้นเลยนะครับผมสวยๆทุกหลังครับผม วันนี้พวกผมทีมงาน Home for You นะครับ ต้องจบ EP ตรงนี้ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมส่วนวันนี้กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเราป้าก็บอกว่าอะไรนะ